สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้โรงงานช่างเหลิมก็เอางานการทำงานวิธีการทำงานมาฝากมาตอนเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆคือเก่าได้อค่ะเด้อ ตอนนี้ลูกน้องกำลังติดชนวนอยู่เด้อจ้ะ เอ่อติดช่อว่ามันติดชนวนเด้อจ้ะติดช่อพระ งานฉีดแวกเด้อจ้ะ เดี๋ยวนี้เขาจะรอแบบช่อเด้อจ้ะ ติดเป็นช่อช่อหนึ่งกับประมาณสิบแปดถึงยี่สิบองค์ได้จ้ะแล้วแต่เขาสิจัดระเบียบได้ได้จ้ะ นี่คือเส้นชนวนเส้นใหญ่ๆนี่ได้จ้ะเส้นชนวนติดเข้าไปกับเส้นชนวนเลยได้จ้ะ ใส่หัวแรงจี้ จี้ขี้เพิงได้จ้ะจี้ขี้เพิง เป็นตัวยึดได้จ้ะ ยึดงานกับเส้นชนวนเส้นใหญ่เลยได้จ้ะ เออ และนี่ก็เป็นการติดชนวนจากองค์ องค์พระได้จ้ะ ติดเส้นน้อยได้จ้ะติดทั้งหมดโยงทั้งหมดสี่เส้นได้จ้ะ ติดที่ละมุมได้จ้ะขาโต๊ะ การติดจะอย่าติดเข้าไปข้างในได้จ้ะติดต่อจากขาโต๊ะเลยได้จ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเส้นชนวนจะกินทองเหลืองกินขาโต๊ะเลยยามเราตัดงานออกมันจะตัดยากยามเป็นทองเหลืองแล้ว นี่จ้ะเรียบร้อยแล้วหนึ่งโอ